คนวันนี้นะแก้วมีเมนูมานำเสนอคือข้าวนึ่งดอกซ้ออ่า ดอกซ้อ
ไหน
<laughs> กำเมือง อู้กำเมืองดีกว่า
ไหน
อันนี้
ดอกอย่างเหรอ
หมักซ้ออ่าอันนี้หมักซ้อ
อ๋อ
นี่นึ่งมาแล้วมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยเหมือนข้าวข้าวไรเบอร์รี่
เหมือนข้าวกำ <laughs>
<laughs> แล้วจะมีความหอมเอ้นะคือหอม
เออมันเป็นนี่เนาะเนาะ
เอ้นะมันจะหอม
อืม
<laughs> อีนะอีนะเหมือนเปิ้นได้กิน
ก็ว่า
อืมเอ้ยนะ
นี่
มันหอมมากขนาดเลยอ่ะ
ได้กินกับเปี้ยเหรอ
อืม ต้องลองกิน
อืม นี่ดอกมันนะดอกมันไม่ใช่ไร
อ่า นี่ดอก นี่ดอกนะมันมันเนี่ยข้าวต้ม เนี่ยเหมือนข้าวต้มมัดนะใส่
อ๋อข้าวต้มไม่ใส่
ใส่กับน้ำตาลกับเกลือนิดหน่อย แล้วก็ คือคือต้องตากก่อน
ใส่ยัง
ตากให้แห้ง เสร็จแล้วก็เอามาตำตำแล้วก็ร่อนเนาะให้มันละเอียดอะเป็นผง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอามาผสมกับแป้งข้าวเหนียว
อืมอืม
ใส่น้ำ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิด ใส่น้ำตาลเยอะกว่าเกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่เกลือเหยาะนิดนึง ขยำขยำ แล้วก็ปั้นเป็น
เออ
ข้าวต้ม
ครับ
ขนมก็ได้
อันนี้พ่อยังเคยกินกับเปี้ยเนอะบอกไว้ก่อนบ่บ่ฮู้ซ้ำนะนี่
<laughs> เนาะ อืม บ่ฮู้ซ้ำว่ากินได้แหละ
บ่ฮู้ว่ามันกินได้นะ
นะขอลองลองลองหน่อย อืม
อืม
<laughs> เป็นไง
มันหอมหอมหวานหวานเนาะ
มันมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นจมูกอะ่ะ
ครับ
มันจะมีความหอม
เออ
เนี่ย ข้าวเป็นสีขาว พอนึ่งกับไอ้เนี่ยแล้วก็มันจะเป็นสีนี้เลย
เออ
หอมอร่อย อืม
มันก็เหมือนอะเดี๋ยวกับผมเนอะเออเนาะ
<laughs> อู้เมืองเปิ้นก็จะบอกให้เฮาพูดไทยค่ะ
เขา เอออู้ไทย <laughs> เดี๋ยวจะ
แปลเป็นไทยหน่อยนะคะไม่รู้
<laughs> อืมอืม
<laughs> พอพูดไทยเขาบอกอู้เมืองได้หยังเป็นหยังบ่อู้เมืองเอาแล้วเนาะ
มันก็ปนปนไปเนาะเนาะ
ปน ปนไปปนมา อันนี้
เมืองพ่องไทยพ่องนะ
อันนี้คือแก่นมัน
เมืองมั่งไทยมั่งนะ
อืม
ผสมกัน
อืม
ผมได้เกิดแต่แต่แต่เกิดที่กาญจนบุรีนะฮะ
อืม
เนอะ
แต่มาอยู่เจียงไฮ้
มาอยู่เชียงรายครับก็เลยบ้านเราก็อู้เมืองได้ครับอู้เมืองตอนนี้ก็อู้ลาวได้เนาะ
ก็เลยอู้เมืองได้ อ่ะ อืม
แต่ว่าอู้ปากใต้บ่ได้อยู่นะ <laughs> อู้